ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ กับทิดเอส Channel มาแล้ว มื้อนี้พาพี่พาน้องมาหาหอยครับพี่น้องครับ หอยแครง หอยแครง นี่มากับพรานแหวง พู้นคนหนึ่ง พรานสอน ยกมือนะ สวัสดีพี่น้องนะ โอเค โอเค มาอีกคนหนึ่งบ่ทันลงมาครับพี่น้องครับ พู้นครับ เพิ่นนั่งจัดระเบียบสังคมลาวอยู่ ครับผม ไป สิพาพี่พาน้องไปหาหอยครับมื้อนี้ครับ เบิ่งว่าผู้ใดสิได้หลายกว่ากัน ผู้ใดได้น้อยเสียเหล้าเด้อมื้อแลงอะ เอาละครับ ไป ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว นี่
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้
ได้ยัง โอ้ โตบักใหญ่ จะได้สิกินเบิดเฮามื้อแลงอะ ได้ลุงแหวงได้ปะ
ได้แล้วครับตัวนึง
หอยเด้อ
หอย หอย
เออ แปลว่า โอเค โอเค ได้แล้ว ไอ้สายได้ยัง
โอ้ย ได้ถุงนม
<laughs> โอ้ย ในทะเลก็มีถุงนมเว้ย เห็นมาหาหอย มาหาเอานมเว้ย เฮ้ย ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง ยาวยาวยาว อ่ะ ไอ้สายได้เตี้ย
ได้แล้ว ได้แล้ว
ลูกแรกแหกหมานอีกแล้วเนาะ
แหกหมาน แหกหมาน
โอ้
ไป ไป
ไปต่อ ยาวยาวครับพี่น้องครับ เออ ลุงแหวงได้ปะ
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว ลูกหนึ่ง เย้ ทางพี่เด้ ได้ไหมไอ้ไซ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้กัน ทิดเอสก็ได้กันหน่วยหนึ่งพี่น้อง เฮ้ย โชว์หน่อย โชว์หน่อย ไป ลงกะละมัง หนึ่งลูก จัดไป ไปต่อพี่น้อง ไปต่อ พุ้น ลอยคอกันอยู่พุ้น มื้อนี้นายพรานหลาย ไปครับพี่น้องครับ อ่ะ ลุงแหวง หาหอยนี่หาจังใดนี่
หอย เหยียบไปเลยครับ
เหยียบไปนะ
เหยียบไป
ข้างล่างเป็นขี้ตมเลยเนาะ
ขี้ตมครับ ขี้ตม
อันนี้หอย
เหยียบลงไปมันคือก้อนหินนะครับ
เออ
มันเป็นสากๆ ตีนเฮาเลยครับ แวะได้ เฮาก็เหยียบปุ๊บ เฮาก็คีบขึ้นมาเลยครับ
เอาตีนเฮานี่บ่คีบขึ้นมา
สองตีนเฮาเลยครับ
คีบ อ๋อ คีบลอยน้ำขึ้นมาเลยติ
ลอยน้ำขึ้นมา เอามือจับเลยครับ
อ๋อ
บ่ได้หาง่ายคืออย่างทางนะครับ
<laughs> บ่คือหอยเลี้ยงเด้อติ
บ่คือหอยเลี้ยงนะครับ
หอยธรรมชาติเด้นี่ ในทะเลโดยเฉพาะเด้นี่
ธรรมชาติในทะเล
อยู่ใต้น้ำนี่ ขี้ตมนี่ว่ามันเคิ่งแข้งเด้นี่พี่น้อง
ครับ ตัวที่พ่อ
นะครับ ทั้งพุ่นก็หาคือกันเนี่ย
ไป มื้อนี้ครับ ไปเรื่อย
มื้อนี้วันอาทิตย์นายพรานหลายเนาะ หยุดการหยุดงาน
หยุดงาน
เออ ไปพี่น้อง หากันต่อ
ไป
รู้สึกว่าทิดเอสสิพ้อแล้ว เดี๋ยว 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 รอ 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 อ่ะ ไอ้สายได้ยัง
โอ้ย แมงดาทะเล
แมงดาทะเลก็มีพี่น้อง <laughs> จัดไป จัดไป นี่ได้อีกแล้วพี่น้อง นี่ หอยแครง หอยแครง แมงดาทะเล ไป ปล่อยสู่ลงธรรมชาติ เพื่อขยายพันธุ์ต่อไป อ่ะ ลุงได้อีกปะ ไป
ได้ครับ
ได้อีกแล้วพี่น้อง คู่เลยเตี๋ย ไป คู่ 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 ไป หมานหมาน มื้อนี้หมานหมาน
โอ้ ได้ลูกมัน
ทางนี้ได้ลูก โอ้ หันพ่อกับแม่ได้เนาะ
ครับ
อันนี้ลูก <laughs> เออ เอาเบิด นับหนึ่งหน่วยคือกัน ไปพี่น้อง ต่อ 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 ให้มีไผได้อีกบ่ครับ
เอาได้อีกแล้วเนี่ย
นั่น โอ้ โอ้ ปุ๊บได้ปั๊บเลยตัวนี้
มาหัน มาหันน้องลา เอานี่ไอ้กลาง
บัดเตอ หมาน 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 บ่เต็มนี่จะกลับบ้านนะเฮา
<laughs> พี่ละ
เออ เบิ่งพี่น้อง เคียงคอตลอดได้น้ำนี่บ่เคยท่วมหัวดอก เออ ไป ทางพุ่นกะยังลอยคอกันอยู่ ยิงยาวต่อไปพี่น้อง ลุงแหวงมุดหายัง เอาละ มุดแล้วพี่น้อง
ได้แล้วครับพี่น้อง
ได้ยัง ได้ยัง ปูม้า
ปูม้าครับพี่น้อง ปูม้า
เอ้ย เป็น
เป็นครับพี่น้อง
โอ้โห นี่ครับพี่น้องครับ ได้เอาเบิด แน่ ปูม้าก็มีพี่น้อง
ไปครับ ไป ไป
ไป
พี่น้องครับพี่น้อง
ต่อ
ไปแล้วครับพี่น้อง
ไปอีกแล้ว พี่น้อง โอ้ย เสียงว่ะ
พี่น้อง
สองตัวเฮี้ยงกันเลยตัวนี้
ครับพี่น้อง พี่น้อง
ว้าด ยังอีกทางนั้น
ได้ครับ
ทางนั้นก็ได้อีกแล้ว
เอาดิ
ว้าด
จับมันกลางเลย
เข้าท่า เข้าท่า เฮ้ย ได้สามตัวเรียงกันเลยพี่น้องเอ้ย คัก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  ไป
สวยงาม
งามงามงาม หมานหมานหมาน ไป เข้าท่า เข้าท่า
ไปครับ ไป
ยิงยาวต่อ <coughs> พี่น้อง ปลาหมึกน้อย
นี่คนใหญ่ นี่ลูกมัน
เพิ่งออกจากไข่มาหั่นเตะ
เออ ออกจากไข่มาหั่น
เดี๋ยวนะ ใกล้ๆดู นี่ปลาหมึก ปลาหมึกก็มีพี่น้อง ไป ปล่อยลงสู่ธรรมชาติ ไปเจริญเติบโต ขยายพันธุ์ เออ เดี๋ยวสิมาเอาใหม่ดอก ถ่ายอยู่นี่ละ อ่ะ พี่น้องหากันต่อครับพี่น้องครับ วินาทีนี้
ได้แล้วครับ ได้แล้ว
อันได้อีกแล้วตีเลย
ได้แล้วครับ สามแล้วครับงวดนี้
โอ้ ดอกเดียว อ่ะ ทางนี้ สอง เออ พรานสอนแม่นได ต้อยนานะเขาว่านั่น
ได้น้ำแล้วครับ
ได้น้ำแล้ว เออ เออ ไปต่อ ไปต่อพี่น้อง เฮ้ย มุด มุด มุด
มุดเองได้วะ
โอ้ย พลาดแล้ว พลาดแล้ว เออ เอา เอา ค่อยหากันพี่น้อง ของแซ่บมันสิหายากแน่จังหน่อย อันผู้ใดคิดอยากหาบ่ต้องหาเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อกินโลดดีกว่า เออ โลละ 400 500 ก็ซื้อกินโลด ลำบากโพดดิ
เห็นเขาครับ หาแล้ว
เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ ดีใจ ดีใจ ตบมือ <laughs> เออ ไปครับ
ไปครับ ไป
ไป ไปหากันต่อพี่น้อง
แล้วครับ
ได้อีกแล้วติ แน่ โอ้ มื้อนี้พรานแหวงคือหมานเถอะวะ อย่าน้อยหน้าเขาเด้อ เขาเด้อ ไปพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ ยาวยาวยาว ทางพุ้น
หาไปซ่าๆ นี่ยัง
พวกอยู่ในน้ำก็อยู่ในน้ำ พวกอยู่ทางเรือก็อยู่ทางเรือครับพี่น้องครับ วิถีการทำมาหากิน อันไหนพอหาได้ก็หา
ให้ปลาได้หลายๆ แล้วกัน
ไปต่อพี่น้องครับ
ถิ่มไว้
มีหยังเกิดขึ้นบ่ มีหยังเกิดขึ้นบ่
เห็นแล้วครับ สองเลย
ใส่ ใส่
สองเลย สองเลย
ว้าว ไป สองหน่วย ไป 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 หมาน หมาน หมานพี่น้อง ไถ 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 ทางนี้ ไข่แตกไป
เรื่อยๆ เรื่อย
ไป ไป
อยู่ครับ ท่านได้พ่ออยู่
ท่านได้พ่ออยู่นะ ไป ไป ราตรีนี่อีกยาวไกลพี่น้อง
ไกลแล้ว 6 โมงแลงพุ้นเนาะ
เออ ตอนนี้มันจะโมงแล้วฮะ บ่ายโมงนี่เนาะ บ่าย 2 แล้วติ ทางนี้ก็งมหาอยู่นี่ บ่ได้ใส่มือจับเด้พี่น้อง ใส่ตีนค้ำหาเอาเด้
ย่างมา 3 กิโลถึงที่ 3
ไปต่อ ไปต่อพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องครับ เป็นจังใด ทางพุ้นเป็นจังใดพุ้น ทางพุ้น ได้ยังบ่
ได้แล้วครับ
ใส่ละ แน่
สามหน่วยครับ สามหน่วยมาเลย
สามหน่วย ปาด หมาน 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 หมาน
หมาน
ไปต่อ ไปต่อพี่น้อง ลอยคอกันต่อ
ไปแล้ว ไปสิเบิดแฮงอ่ะ
<laughs> โอ้ย ปลาหมึกพี่น้องมัน มันพ่นหมึกออกมาเลยติ
พ่นเลย
โอ้
เดี๋ยวนี้แหละ
คัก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 
โอ้ มันชนคอกันปวดปวด ไปใช่ปะ
ชนคอเลยสิ
เออ
โอ้ เอา เอา เอา
ดำๆ
ใส่ละ ใส่ละ แม่นบ่ แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่
นั่นนั่นนั่น
อยู่แถวๆ ขี้มันนี่แหละ แต่มันพุ่งไปพุ่นเดียวหั่น
มันพุ่ง
โอ้ เสียดาย เสียดาย ว่าหั่นพ่นหมึกปวดออกเลย ปลาบึกครับพี่น้องครับ เสียดาย เสียดาย
หมด
เออ
ส่วนมันอยู่อันบางหันเนี่ย โอ้ย ออกแล้วเนี่ย
ขึ้นดิ
ไปต่อ ไปต่อพี่น้อง
ไอ้หยัง ไอ้แข้งแบบใดที่เป็นสิ
ใส่ดูน่ะ
แค่ล่าง
นี่
อุ้ย คือเป็นจังซั่น
คือกัน แม่นอยู่พุ่นน่ะ
คือเป็นจังซั่นเนาะ คล้ายๆ หอยคาง แม่นบ่ แม่นหอยคางบ่
นี่กินได้บ่เนาะ
กินได้ กินได้
เอาไปลองยัง
ประเภทหอยกินได้เบิดอะ เฮ้ย
เอ้ย นี่จังซี่ว่าใครอยู่นี่
นี่
นี่
พี่น้องเป็นไงบาดเนี่ย
นี่ เออ มีหอยลูกครึ่งพร้อม
แม่นพุ่นนะ
มันผสม
พันธุ์ผสม สงสัยมาจาก
เอ้า
มาจากอเมริกาเด้พี่น้อง
เออ
ลองดู
มาจากสายพันธุ์ใหม่
สายพันธุ์ใหม่
มาปูดำ
ได้ยังลุง
ได้แล้วครับ
ปูม้า ปูม้า เออ
แล้วก็ตัวหนึ่ง
ไปไป มันมันมัน
ยำปูครับ ยำปูครับ มื้อแลง
ยำยำ
แลงยำปูครับ
งานนี้ต้องมีฉลอง
หลายคนด้วยนะ
34 ซับสไครบ์แล้ว 34 คนติดตามแล้ว ใกล้ฮอดฝั่งฝาแล้ว 1,000 คนติดตามพุ่นละ
เอามาลังหนึ่งเลย
ขาดอยู่ 900 กว่าเองนะพี่น้อง กด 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 <laughs> อย่าลืมกดเด้อ
เบียร์มาตั้ง
เออ ฮอดพันจัดใหญ่เลย
ฮอดพันเดียวเท่าไหร่ยังดีดิ
แม่น กดโลดพี่น้อง บ่ได้เสียเงินดอก กดเลย กดเลย เป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวเฮ็ดคลิปดีๆ มาให้พี่น้องเบิ่ง
เบิ่งต่อไป
แม่น เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาหากินอีก หอย หอย เออ ได้แล้ว ได้แล้ว ไป ไปทางนี้ก็หาต่อ
เอาหอย หอย หอย
นี่ก็หอย
หอย
อันนี้ก็หอยกันพี่น้อง เออ แน่ น้อยก็เอา นับหน่วยหนึ่งคือกัน
นับเป็นหน่วย
เนี่ย ไปต่อครับพี่น้องครับ โอ้ หมัน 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 เอ้ย
นี่
ได้อีกแล้ว ใส่ใส่ นี่พี่น้อง ไหนว่าเอาถุงมาโชว์มึงดู ถุง
โอ้
โอ้
บ่ธรรมดาตัวเนี้ย
ตลับครึ่งหนึ่ง ตลับครึ่งหนึ่ง
เป็นน้ำถุงเท่านะ
เออ เป็นน้ำถุงเท่า ซื้อร้านไหนถุงเท่าเนี่ย
<laughs> ร้าน 20 บาท
เข้าท่า เข้าท่า
ขอบคุณถุงเท่าเลย งานนี้
ไปต่อ ไปต่อ แล้วแรงอยู่เด้อเนาะ
ไปฮอดโค้งมันข้ามไปเอาผู้รถเขาอะ ไปบ่ ก็ไปข้ามแล้วนี่
อันใดอีก อันใดอีก มา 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 อู้ แมงดาทะเล
มีไข่บ่เนี่ย
อีกแล้ว อีกแล้ว นี่ บ่ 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 นี่แหละพี่น้อง คือแมงดา ไป เอา คือมันหงายน้ำจังซั่น มันสิไปได้บ่นั่น
บ่ได้แล้ว
พุ่นน่ะ ตะแป๊บ ตะแป๊บอยู่พุ่น
จับหัวมัน
ไปละพุ่น โอ้ย แต่นี่ตนหัวแต่ดู โอ้ย ไปซะ
เลื่อนไหวอิหยังบ่ไหว
เออ กันเคียงเนี่ย กันเคียงไปละพุ่น
ไหวกุนเชียงเลย
มันสิคือก้อนหินดอกมันนะ หอยแครงอยู่ในอันขี้ตม
บ่เลิก บ่เลิก
บ่เลิก เคียงคอเนาะ ไปพี่น้อง หากันต่อ
อ่า
ใส่ ใส่ ใส่
นะ
เอ้ย ได้แล้ว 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 หมาน หมาน หมาน
หมาน ถุงเขียวไหมหมาน
ถุงเขียวไหมหมาน บ่เป็นน้ำถุงเท่าตัว
ถุงเขียว ถุงเขียว ถุงไผ่
เออ
ไม่ ถุงเท่า ถุงมือ
มีของใหม่เบิด
ไม่เบิด เออ ได้เลยพี่น้อง
ได้ นี่
นี่ได้ต่อเนื่อง บ่ได้ตัดทอ
เออ ไป ไป ยาวไป
ตอนนี้เราน้ำก็ได้
เออ เพียงคอเตะ
เพียงคออย่างเดียว
ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่
หัว
เออ เอาครับ ไปเรื่อยๆ กันครับพี่น้องครับ อ่ะ หมู่พวกเขาไปใส่เบิด พุ่น โอ้ พุ่น พุ่นอยู่พุ่น พุ่นหนึ่ง ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เป็นจังได๋ หมานบ่ทางนั้น เรื่อยๆ อยู่ เรื่อยๆ อยู่ ยังหากันต่อไป ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว เออ เก็บเล็กผสมน้อย
เบรกบ่ทัน เบรกบ่อยู่
เออ ลุงนี่ ลุงนี่เป็นมันหมานไว้นะ
<laughs> สิกายเรื่อยนะ
<laughs> ไป หากันต่อไปครับพี่น้องครับ ย่าง ย่าง มันย่างมานี่มันจะพอ 2 กิโลเหรอติเฮา ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว นะ คือพี่น้อง ไปครับพี่น้องครับ ได้เวลากลับบ้านแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้ว ล้างเนื้อล้างตัวครับพี่น้อง ใส่แนวเฮาได้เด้ นี่ของลุงแหวง ของพรานแหวงเพิ่นครับผม ดู ดู ได้ที่เห็นนะฮะ น้องเห็นบ่ ฮะ โอ้ ไปแล้ว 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 โอ้ นี่ปูม้าพี่น้อง ปูม้า เฮ้ย นี่ นี่ นี่ครับ นี่ <laughs> ของทิดเอสก็บ่น้อยหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งของทิดเอสเด้ ห้าหน่วย บ่พลาด บ่พลาด นี่มาเบิ่งของไอ้สอนกับของไอ้ไซเพิ่นครับ แทงไอ้ไซ โซ่ โซ่ นี่ เป็นไงพี่น้อง เออ เข้าท่า เข้าท่า เออ เข้าท่าอยู่ โอ้ ได้ปูม้าพร้อม เฮ้ย
แม่งพาจัดมือ
น้าสอนเด้ ยกดู อู้ หนักตึงเลยวะ ว่ามันมีแต่ก้อนหินบ่ <laughs> เออ พี่น้องครับ เป็นอันว่าภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงครับพี่น้องครับ ไป กลับบ้านเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ ไป สวัสดีครับผม ไป บ๊ายบาย